โอ้ยหัวเนี่ยเถอะ <laughs> เออเออ เดี๋ยวก่อนอะให้ทุกคนหัวเราะก่อน โอ้ยมาเธอเดี๋ยวเฮ็ดให้ วงแตกเลย อย่าย้ำสิแล้วคุณก็มาย้ำแล้วคุณก็มาเขียนกันมาเนี่ยใครเนี่ยหลายคนเลย เขาอุตส่าห์ผ่านไปแล้วไหม อ่ะแล้วอ่ะอะไรเนี่ยแล้วมันพิมพ์เลขาของมาอย่างเนี่ย คุณเบิ่น <laughs> ยังยังอยู่ยังอยู่ <laughs> เดี๋ยวคงได้มีโอกาสได้ได้เจอกันเนาะส่วนส่วนมากแล้วก็มีแต่แบบว่าไปงานคอนเสิร์ตเนี่ยก็ คนละมือบ้างเป็นบอยังบ่ท่านว่าท่านได้เจอโปรโปรเจกต์อีหยังบางอย่างเลยนะคะทั้งทั้งทั้งกล้องทั้งเบิ้ลมีแต่แบบไถไปไถมาถูไปถูมาเออ เฉียดไปเฉียดมาบ่ได้เจอกันจ้าเถีย นี่แหละที่ได้เจอกันย้อน <laughs> ที่ได้เจอกันย้อนอ่าฝากแชมพู <laughs> ฝากแชมพูปิดผมขาวไปให้หมออ้อยเลยล่ะ <laughs> ฉันละศูนย์ว่า โอ้ยอีแม่ <laughs> เออแล้วบอกว่าให้ร้องเพลงให้ฟังนี่นะร้องไม่ออกแล้วเนี่ย <laughs> หัวจนน้ำตาไหลแล้ว <laughs> พากันขำจนเหมือน <laughs> อีหลีขำจนขีด บุญหูหนูแห้งบุญหูอะไร คนเขาไม่ได้พูดคำนั้นเออคนที่เขานี่เขียนมาเขาก็ไม่ได้พูดคำนั้น แล้วทำไมย้ำกันอยู่เนี่ยฮะ <laughs> อ่าแม่ขั้วค่ะแม่ขั้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแม่ขั้วจะซักตายอยู่แล้ว <laughs>